มื้อนี้สิมามาฟังเสียงครับ รถแห่ขนาดจิ๋วครับ ของพ่อกบบ้านหนองเม็กครับ เอาละครับ ว้าบ่ธรรมดาเลยครับ
หักบ่าวบงอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบงอีสานใต้หักบ่าวบงอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบงอีสานใต้น้องหักหักจนหมดใจน้องหักหักจนหมดใจสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เป็นแฟ
นี่ครับ พ่อกบ <laughs>
น
อ่าโอ
ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวกับแม่บอกคนชายแดน
้ รับงานอยู่ด้วยครับ
ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวกับแม่บอกคนชายแดน
พ่อกบบ้านหนองเม็ก
อยากได้ไอดีมาคน
ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องครับ
อยากได้ไอดีมาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา
โอ้บ่ธรรมดาครับ นี่ครับมาขอฟังเสียงรถแห่ครับ รถแห่มินินะครับรุ่นจิ๋วครับ เน็ตเน็ตเน็ตบ่แรงบ่พอเบิ่งครับอ่าเน็ตเน็ตเน็ตบ่แรงครับ ครับครับครับบ่เป็นหยังหรอกครับ ได้ไปคลิปหนึงแล้ว ขอบคุณหลายๆพ่อว่าล่ะ
และจำนวนต้องลาพ่อแม่พ่อแม่
อันนี้เพิ่นรับงานอยู่นะครับ เดี๋ยวทิมเบอร์ไว้ให้ครับ เขตอำเภอหนองสองห้องครับ สนใจติดต่อได้ครับ เดี๋ยวได้ทิมเบอร์โทรไปให้ครับ ไปแล้วครับ พอดีเน็ตบ่เสถียรนะครับปวดอ่ะ <laughs> โอ้บ่ธรรมดาครับรุ่นนี้ครับ ตอบโจทย์อยู่ครับทุกงานแล้วเนี่ยเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ